Sabbesaṃ saṅghabhūtānaṃ sāmaggī vuḍḍhi sādhikā ซึ่งแปลความหมายว่า ความพร้อมเพรียงของหมู่ชน ยังความเจริญให้สำเร็จนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ จะพูดถึงประวัติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช องค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีพระนามเดิมว่าอัมพร ประสูติเมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายน 2470 ตรงกับแรม 12 ค่ำเดือน 7 ปีเถาะ ณ ตำบลบางป่า อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2491 ที่พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม โดยมีสมเด็จพระสังฆราชวาด วาสโน เป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อปี พ.ศ. 2493 สอบได้เปรียญธรรม 6 ประโยค ปี พ.ศ. 2512 จบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยพาราณสีที่ประเทศอินเดีย ปี พ.ศ. 2514 เป็นเจ้าคุณสามัญที่พระปริยัติกวี ปี พ.ศ. 2524 เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชสารสุธี ปี พ.ศ. 2533 เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ที่พระเทพเมธาภรณ์ ปี พ.ศ. 2538 เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ที่พระธรรมเมธาภรณ์ ปี พ.ศ. 2543 เป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง ที่พระศาสนโสภณ ปี พ.ศ. 2552 เป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ และวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2560 ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ